กับ
ลิเกปัญญาอ่อน
อืม
มันมีไหนสักตัวนะไม่เห็นมีเลย
โอ้โหเขาติ้งต่างสมมติว่าเนี่ยมันเป็นเป็ดเป็นฝูงดูดูดูเจ้าของเป็ดอยู่นู่น
กับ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 
บอกให้เขาเอาเป็ดหลบเราจะเดิน
กับกับ
ไปไปไป
กับเป็ดก็ไม่ไข่สักที
สวัสดีครับ
เปิดว้ายตายแล้วนี่แต่คนนี้อย่าเข้ามานะตัวอะไรเนี่ยจะมากินลูกเป็ดใช่เหรอ
ผมไม่ใช่ตัวเงินตัวทองครับ
เห็นใส่สีทอง
คนมั่งมี
อ๋อคนมีกระตังคนมีอันจะกินเหรอ
ครับผมเจ้านายผมเนี่ยเขาจะเดินผ่านไปทางนั้นคุณช่วยเอาเป็ดหลบไปหน่อยได้ไหม
โอ้ยนี่ขอโทษทีนะจ๊ะพ่อคุณ
จ้า
เนี่ยฉันมาเลี้ยงเป็ดใช่ไหมเล่าแล้วลูกเป็ดฉันเนี่ยมันก็เป็นสัตว์น่ะมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอกจ้ะ
จริงครับ
ขนาดฉันบอกให้มันกลับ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 มันยังไม่กลับเลย
เป็ดมันก็ร้องกลับกลับนี่แน่
นั่นแหละเออแต่ว่าแกเป็นคนใช่ไหมล่ะ
เป็นคนครับ
ถ้าเป็นคนเนี่ยก็ต้องฟังภาษาคนรู้เรื่องใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็หลบให้เป็ดฉันเดินไปก่อนสิ
ปรึกษากันแป๊บ
เดินระวังนะเดี๋ยวจะเหยียบลูกเป็ดฉันตายหมดไม่ค่อยเรา
ไม่เล่นก็ไม่ได้เดี๋ยวแกมาให้ค่าตัว นี่
ชุดมึงนี่นะแต่ละตัว
บอกว่า
เขาว่าไง
ให้เราเนี่ยเดินหลบเป็ดเข้าไปเราเป็นคนไงเราฟังภาษาคนรู้เรื่อง
เอาเป็นคนเป็ดฟังรู้เรื่อง
ครับ
เราต้องหลบเป็ดเขา
ฝ่าบาทต้องหลบเป็ดเขา
เอาเอาเอาวะเอาวะหลบยังไงนะเต็มไปหมดเลยอ่ะอ่ะเออ
แล้วเป็ดเป็น
ระวังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
เป็นเท็จเลย
ตายแล้วตาคนนี้ดูสิเหยียบลูกเป็ดฉันตายเลยแหมมันน่าไหมเนี่ย
ผายนี่มาขี้ใส่ตีนกู
เอ้ยเธอย่ำเลย
นี่ดูสิเนี่ยจะไปเหยียบลูกเป็ดฉันอีก
โอ้โหเธอเหยียบเยอะกว่าฉันอีกนะ
นี่ฉันเนี่ยนะจะไม่ยอมเธอสองคนเลยนะอยากมาเหยียบลูกเป็ดฉันฉันจะเรียกเก็บค่าเสียหายรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน
รออยู่นี่เลยฉันเอาเป็ดไปเก็บก่อนกับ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 
กับกับเก้าเก้าเก้าแปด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 เก้าเก้าเก้าแปดแปด
ให้หวยแล้ว
เก้าแปดแปดนี่เลิกเล่นหวยเก็บตังค์ซื้อทองเถอะ
ทำไมอ่ะ
บอกท่านผู้ชมนะครับใครอยู่กับเราอย่าเลิกเดี๋ยวหัวหน้าศรรามจะแจกปี่เซีย
ปีเสียอีก
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงครับพวกเราลิเก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
นี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แจกไปเลย
นี่
ครับ
มานี่เลย
ขอโทษขอโทษ
ทั้งสองคนเลยดูสิฉันอุตส่าห์มาเลี้ยงเป็ดตั้งแต่เช้าเนี่ยเหยียบลูกเป็ดฉันตายไปหลายตัวเลย
เออ
ไม่ได้ไข่เป็ดกลับไปนะลุงต้องตีตายแน่ๆเลยทำยังไงดีเนี่ยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงเป็นอะไรเนี่ย
คลายกล้ามเนื้อ
โอ้มันตึงเลยขนาดนั้นว่าชุด
อ้าวซื้อมาให้ผมใส่เอง
เป็นยังไงเป็ดขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ตายแล้ว ดูท่าทางไปแล้วผู้ชายคนนี้ ต้องเป็นคนมีกระตังแน่ๆเลย ช่วยไม่ได้อยากมาเหยียบลูกเป็ดเราตายเดี๋ยวต้องขอยืมกระตังสักหน่อย
ตายแล้ว ผู้หญิงคนนี้ เห็นหน้าแล้วทำปากปุ๊บมิบปุ๊บมิบคนเดียว หรือว่า จะปล้ำแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตายแล้วแม่จ๋าพ่อจ๋านะฮะเนอ
เดินเนอไปอีกแล้ว
ลิเกครอบครัวนี้ซุบซิบกัน หรือจะขโมยชุดเราไปให้กำนันเพชร
<laughs> กูกลัวกำนันนี่กำนันเดินสายแล้วไปตามหมู่บ้านนะ
กำนันเดินพบปะ
<laughs>
บอกกำนันด้วยว่าน้ำเพชรออกแล้วนะ
ประชาชน โอ้อย่าเลยจ้ะน้ำเพชร
เมื่อกี้เป็นไง
ทำไม
ฉันเรียกกำนันเพชรกำนันเพชรนี่เต็มคอเลย
ตังเหรอ
ข้าวโพด
เป็นเป็นอะไรพูดคนเดียววะเธอ
เออ นี่ก็เธอเนี่ยอยากมาเหยียบลูกเป็ดฉันตายใช่ไหมเล่า
ฉันขอโทษ
ก็ ถ้าอย่างนั้นนะเธอก็ต้องรับผิดชอบสิเอ่ออย่าอย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
เอ่อ ยังไงยังไง
ก็ ขอยืมตังค์ห้าร้อย
เฮ้ย จะบ้าเหรอรู้จักก็ไม่รู้จักมาถึงก็มาขอยืมตังค์นี่
เออ นั่นสิ
ถ้าฉันมีเงินมาให้เธอเรียกร้องค่าเสียหายเรื่องเป็ดเนี่ยฉันให้เธอมากกว่าห้าร้อยอีกแต่ฉันไม่มีเงินติดตัวฉันมาตัวเปล่า
ไม่มีไม่พกกระตังเลยไง
เพิ่งออกจากสำนักดาบมากระตังไม่มี
อ่ะ ไม่มีตังก็ไม่เป็นไรฉันไม่เอาตังก็ได้
จ้ะ
เออแล้วแกอ่ะพอจะมี ไอ้นั่นไหมล่ะ
ไอ้นั่น
จะไปรู้ไหมเรามาด้วยกันยังมาถามอีก
อะไรนะ
ไอ้นั่นนะ
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
ไข่อ่ะ
เฮ้ยอุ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 ้ยกูกูอะไรเนี่ย อะไร
เขาจะเอาไข่
ก็เออ
เออเอาไม่ได้เอาไปเกลเสียดายไปหา
เฮ้ย เดี๋ยวถามก่อนจะ
มีเปล่า
ถามว่าอะไรนะจะไข่เหรอ
เออมีเปล่า
ถามได้มีเปล่า
พูดยังไม่เคยเห็นเลย ไข่เป็ดไข่
มีแต่แต่มีไม่มากมีไม่น้อยเอาเท่าไหร่ล่ะ
อยากได้สัก
เออ
ห้าร้อยจ้ะ
โอ้โห
ไม่คุณ
ห้าร้อย
เป็ดนะไม่ใช่สิวไอ้ไข่นะไม่ โอ้ยรวยหมดแล้วเนี่ย
สมองไปแล้วเดี๋ยวก่อนไข่อะไรห้า
ไข่อะไร
ฉันหมายถึงไข่เป็ดห้าร้อยฟอง
ร้อย
เออไข่เป็ดนั่นแหละ
โอ้โหนี่ ไข่เป็ดตั้งห้าร้อยฟองเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เนี่ย ที่วาสนามาเลี้ยงเป็ดลุงเขาสั่งเอาไว้ว่าวันนี้เนี่ยต้องเอาเป็ดมาเลี้ยงแล้วก็ต้องให้เป็ดอ่ะไข่กลับไปให้ได้ห้าร้อยฟองเลย
ลุงใช้เลี้ยงเป็ดวันนี้ให้เอาไข่กลับวันนี้ด้วย
ก็ใช่น่ะสิถ้าหากว่าวาสนาทำไม่ได้อ่ะกลับไปลุงต้องตีวาสนาตายเลยจ้า
นี่ และที่ฉันเห็นสังเกตเนี่ยมันเป็นเป็ดตัวผู้ก็เยอะนะมันจะมีไข่ทุกตัวได้ยังไง
ก็ลุงเขาสั่งมานี่จะทำยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแกล้ง
ถูก
ไงได้
หรือเปล่าฟาบาท
แกล้งมาแน่ เป็ดที่ไหนมันจะออกไข่วันเดียวครบทุกตัวเป็นไม่ได้หรอก
น่าสงสารเราต้องให้ความช่วยเหลือพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวเลยเปิดเผยตัวจริงวาสนาเธอโชคดีแล้วมาเจอฉันสองคนขอแนะนำตัวให้รู้จักฉันนามราชบุตรกฤษดาเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่
ราชบุตรกฤษดา
ฉันเป็นเจ้า
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยไหมคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไร ไอ้เรื่องเป็ด ที่ตายเดี๋ยวนำมาให้ไข่เป็ดห้าร้อยฟองใช่ไหม
เพคะ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเอาไปเลย ทั้งโรงงานไปให้หมดเลย ฉันให้หมดเลย
เลี้ยงเป็ดไปโรงงานเลยเหรอเพคะ
โรงงานซี ซีพีเอาไปให้หมดเลยฉันให้
เอาไปหมดเลย
ฉันเป็นเจ้าของ
นี่
เออ
นี่
เขาได้เมียอยู่ที่นั่นจ้ะ
อ๋อ
<laughs> เรื่องเรื่องไข่เป็ด
เมียเป็นเจ้าของฟาร์มเป็ดเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีเรื่องไข่เป็ดกับเป็ดจบก่อนเดี๋ยวฉันนำมาให้
ได้ดิเพคะพระองค์สัญญาแล้วนะว่าจะเอาไข่เป็ดมาให้หม่อมฉันน่ะ
อืม สัญญา
อะ
มีนั่นยัง
อะ
มีนั่นยัง
ไอ้นั่นไอ้นั่นที่ว่าเนี่ย ไอ้นั่นแบบไข่อะเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่ไข่เป็ดแล้ว
อะไรอะ
มีแฟนหรือยัง
เอาเอาเรื่องจริงหรือ
เอาเรื่องจริงสิ
หรือเรื่องจริงอะ
ก็เอาจริงอ่ะ
เรื่องจริงอะเหรอ
มียัง
บอกเขาไปเลยลูกสามจ้ะ
เฮ้ย
หมอบอกพอแล้วนะหยุดแค่สามแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดมีคนที่สี่อีกต้องผ่าออกหูแล้วล่ะ
มึงเนี่ย
แหมรู้ดีนะเอ่อหม่อมฉันตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ยก็ <laughs> ยังเป็นโสดอยู่เลยพี่คะ
อายุสิบแปดเป็นโสดเดี๋ยว้
โอ ยไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ใช่ หนูอ่อนกว่าน้องปอยสองปีเอง
ใครก็ได้ช่วยมาฆ่ากูที
รอนี่ก่อนนะ
ยังโสดอยู่เลยพี่คะ
ไอ้ทอง